สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำปักแรกของ เดือนสิงหาคม ขออวยพรให้สำหรับชาวราศีสิงห์ ทุกท่านนะคะ ที่เกิดในเดือนสิงหาคมนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปลอดจากโรคภัย รอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ แล้วขอให้พวกคุณร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ เพราะนี่คือเดือนเกิดของคุณ ยังไงขอให้คุณมีความสุข แล้วก็จงคิดสิ่งที่ดีๆในเดือนเกิดของคุณ นะคะ มาดูไพ่พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กันนะคะ ขอไพ่พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ โอ้โห8ดาบเลยเหรอ นะคะ Ace of Swords 8ดาบ คุณกักขังตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยไพ่บอกว่ามันเป็นการกักขังความรู้สึกตัวเอง หรืออีกในหนึ่งคุณถูกกักขังด้วย มีแนวโน้มที่คุณถูกกักขังให้อยู่ในความรู้สึกของตัวเอง หรือว่าคุณถูกกักขังจากใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มันไปไม่ได้ มันจะอยู่ก็อยู่ไม่ได้ มันจะอยู่ก็ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน จะส่วนจะไปก็ยังไปไม่ได้นะคะ ภาวะจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้มาดูว่าสถานการณ์ของพวกคุณเป็นอย่างไรค่ะ หนึ่งไม้เท้า โอเค เข้าใจแล้วไพ่จะบอกว่ามีใครคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตของคุณในท่ามกลางที่คุณเกิดวิกฤตในชีวิตนะคะ หรือว่าเข้ามาในช่วงเวลาเหงาๆก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบดาว มันเป็นการที่แบบว่าคุณรู้สึกว่าเขามาสร้างความประทับใจ อาจจะเป็นคนที่ทำงานก็ได้นะคะ สร้างความประทับใจให้แก่คุณนะคะ ทำให้เป็นแบบความรู้สึกดี แต่ว่าเหมือนคุณมารู้ทีหลัง ไพ่หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles เหมือนคุณมารู้ทีหลังว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาคบกับเรามีเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องด้วย คุณก็เลยรู้สึกว่ามันคืออะไรมันแบบไหน แล้วก็ความสัมพันธ์นี้คือเขาให้คุณอยู่ไปอยู่ในโหมดของตัวเลือก choice มันมีความสัมพันธ์รักซ้อนอยู่ นะคะ ซึ่งพอตัวคุณเองจะเดินออกมามันไม่ทันแล้ว เพราะความรู้สึกของเราไป มีใจให้กับเขาไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนี่ยคุณมีคู่แข่งแน่นอนในความสัมพันธ์นี้ The Lover อีกเห็นไหม บางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน เราเป็น choice แต่ถามว่า choice ในขณะแต่คุณเป็น choice ก็จริง แต่เขาทำยังไงกับคุณไพ่บอกว่าคนคนนี้ก็ยัง take care ดูแลคุณนะ ในส่วนที่เขาสามารถดูได้ แต่อาจจะมีหายไปเงียบไปอยู่บ้าง นะคะ มีความลับอะไรบางอย่างที่ปกปิดไว้แล้วก็ไม่พูดกับคุณทั้งหมดนะคะ คุณมีการขัดแย้งกันอยู่บ่อยๆบ่อยๆครั้งนะคะ พูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันในบ่อยๆครั้งในหลาย ๆ เรื่องนะคะ แต่คนคนนี้ไม่เคยหยุดที่จะมีคุณนะใช่ไหมคือไม่หยุดที่จะมีคุณคือในที่นี้คือก็ส่งข้อความหามีการ message หามีการพูดคุยนะคะแต่ก็มีค่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บางคนบางท่านคนคนนี้จะกลับมาพร้อมกับ ปัญหาเหมือนกันหรือมีเรื่องให้คุณช่วยเหลือเช่นเดียวกันมีเรื่องเงินเงินทองทองมีเรื่องการงานนะคะ ในกรณีนี้บางคนบางท่านคุณอาจจะเป็นเจ้านายหรือลูกน้องกันก็ได้นะคะในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะมันเหมือนกับต้องทำงานด้วยกันอันนี้ในบางคนบางท่านคุณก็รู้สึกอึดอัดใจนะคะแล้วก็ มันมีคนอื่นที่คอยจับตาดูความสัมพันธ์ของคุณอยู่ด้วยตอนนี้ อาจจะเป็นคนที่ พยายามจะมา gossip เรานะคะไม่ได้หวังดีกับเราคุณเลยต้องเหมือนระวังศึกทั้งสองด้านในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะทีนี้มาดูว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ สองถ้วยเห็นไหม ถึงแม้ว่าจะความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นในรูปแบบไหนเขาอยากมีคุณในชีวิต เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีสำหรับเขาคุณมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า เป็นความสุขของเขาเขาต้องการคุณเนี่ยไพ่ The Sun คุณคือ number one ของเขา คุณคือ number one ของเขาคนคนนี้อาจจะไปคุยกับใครคบกับใครมาก่อนแต่สุดท้ายไม่คลิกแล้วมารู้สึกอีกทีว่าคุณคือคนที่คลิกที่สุดใช่ที่สุดนะคะเนี่ยอาจจะมีอันในบางเรื่องบางราวบางคนคุณคบกันมานานแล้วก็ได้บางคู่บางคนแต่ว่า มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันแย่จังเลยนะคะเขาก็ไม่มีคนอื่นเราก็ต้องช้ำใจแต่พอสุดท้ายคนคนนั้นไปมีใครแล้วมันไม่ work มันไม่ได้เรื่องตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณคือ number one สำหรับเขา นะคะ เหมือนเขาเริ่มมี passion ให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ กลับมามี passion ให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ตัวคุณเองชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณอาจจะโหยหาคนคนนี้มากเช่นเดียวกันนะคะมีอยู่พลังงานนะคือคุณก็รู้สึกอยากต้องการคนนี้เหมือนกันมันมีปนความรู้สึกอยากเอาชนะอยากต้องการก็รักด้วยนะคะ อ่ะทีนี้ต่อ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ราชินีถือถ้วยสองไม้เท้าเห็นไหม มันมีเรื่องรักซ้อนขึ้นมา ในบางท่านบางคน The Moon นะคะ หนึ่งดาบเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันต่อใบสุดท้ายขอสรุปและเล่าให้ฟังกันดีกว่าค่ะ The Star บางท่านคือกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะอ่ะสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะก็คือว่าตัวคุณเองค่ะจะเป็นดั่งราชินีถือถ้วยคุณจะมีเซนส์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วอยู่ๆเซนส์นั้นจะโผล่ขึ้นมาจะมีอีกบุคคลปริศนาหนึ่งขึ้นมาในความสัมพันธ์นี้ทำให้พวกคุณต้องมีเหตุทะเลาะกันอีกหรือเข้าใจ มีความเข้าใจผิดอะไรกันอีกแต่มันจะมีขึ้นมาคุณจะรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอกโดนหลอกอีกแล้วเหรอทำไมเขาต้องทำแบบนี้กับเราทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้กับเราทำไมเขาถึงต้องทำให้เราเสียใจนะคะหรือถ้าใครยังไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใครปักนี้คุณอาจจะรู้ว่าบุคคลคนนั้นมีตัวตนขึ้นมา นะคะมีเหตุที่จะต้องทะเลาะกันมีเรื่องเสียใจนะคะ ไพ่บอกว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งลุกขึ้นมาพูดคำขาดหรือว่า มาบอกมายื่นข้อเสนอว่าฉันต้องการแบบนี้เธอรับได้ไหมขอดูนิดนึงว่าเป็นใคร ฝั่งคุณหรือเปล่า มันห้าไม้เท้าคืออย่างนี้ค่ะมีเกณฑ์ว่าจะเป็นฝั่งคุณแต่เป็นการอ่านสลับกันได้คือมันเป็นลักษณะนี้คุณอาจจะลุกขึ้นมายื่นคำขาดเขาว่าถ้าคุณจะเป็นอย่างนี้ฉันไม่โอเคฉันต้องการแบบนี้แบบนี้คุณต้องทำคุณจะทำให้ฉันได้ไหมตัวเขาเองก็จะยื่นข้อเสนอกลับมาหาคุณเหมือนกันว่างั้นผมก็เป็นอย่างนี้ดิฉันก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณจะรับตรงนี้ได้ไหมมาคนละครึ่งทางได้ไหม แต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายมันจะบรรจบกันได้แล้วมันจะเคลียร์กันได้นะ มันจะเคลียร์กันได้ <coughs> คุณจะรับข้อเสนอของเขาได้แล้วเขาก็จะรับข้อเสนอของคุณได้นะคะ นะ โอเคแต่ความสัมพันธ์มันจะเป็นลักษณะที่ว่าพอคุยกันเข้าใจแล้ว คราวนี้ต่างคนต่างแบบ ไม่แคร์เท่าไหร่คุณก็ไม่แคร์นะคะก็คือคุณเหมือนกับประมาณว่ามีภาวะที่เหมือนว่า สถานการณ์มันจะดูแบบเหมือนเป็นสงครามเย็นคบกันเล่นๆก็ได้อะไรประมาณนี้คือคุณคิดเอาไว้ในใจนะคะเหมือนคุณจะทำสงครามประสาทซึ่งกันและกันซึ่งมันยิ่งปวดหัวมันยิ่งวุ่นวายนะคะเรื่องบุคคลที่3ที่เข้ามาก็ยังวุ่นวายไม่พอก็มีเรื่องของคุณ2คนที่ยังมีเรื่องทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอีก นะคะ อันนี้ในบางท่านบางคนบางกรณีถ้าคุณคบกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีเกณฑ์ที่ว่าปัญหานั้นอาจจะไม่ได้เกิดจากบุคคลที่3หรือแฟนใหม่หรือคนใหม่ที่เข้ามาอาจจะเกิดจากลูกเขา ไม่ได้ชอบเรานะคะหรือว่าลูกเราไม่ชอบคนคนนี้แล้วเป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เป็นได้ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ แล้วมันจะมีเรื่องอื่นโผล่ขึ้นมาอีกจนทำให้ เกิดความเข้าใจผิดกันไปยกใหญ่ก็ต้องระวังปักนี้เป็นเรื่องของความเข้าใจผิดในบางเรื่องบางเรื่องก็เรื่องจริงบางเรื่องก็เรื่องเข้าใจผิดนะคะ โอเค อ่ะ มาดูเรื่องการงานกันบ้างนะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ สองไม้ คุณเหนื่อยกับงานนี้มากอะแต่คุณติดสัญญาหรือติดงานอะไรบางอย่างค่ะจะออกก็ออกไม่ได้เนาะหรือว่ายังไม่มีที่ใหม่ที่จะไป นะคะ ไพ่บอกว่า มันจะมีเหตุการณ์ประทับใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณก็คือว่าการที่คุณกรำงานหนักมาโดยตลอดเนี่ยผลงานของคุณอยู่ๆจะมีผลงานโดดเด่นขึ้นมาแล้วทำให้คนอื่นประทับใจทำให้หัวหน้าประทับใจและทำให้งานของคุณไม่น่าเบื่อและเซ็งแล้วก็ถ้าใครมีเกณฑ์ที่อยากจะออกจากงานเนี่ยยังไม่ได้ออกเพราะอย่างที่บอกแหละ คุณจะมีผลงานอะไรโดดเด่นขึ้นมาทำให้คุณแบบ ไม่มีเกณฑ์ได้ออกจากงานนะคะถ้าเกิดว่าใครกำลังจะ ถูกพิจารณาเรื่องงานจะโดนออกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีการเลื่อนออกไปยังไม่ได้ออกปุบปับในเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำเกี่ยวกับงานโลกออนไลน์ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้อง ตัด งบประมาณอะไรบางอย่าง กับบริษัทของคุณนะคะ ออกไปลดพนักงานหรือว่าอะไรบางอย่าง อันนี้ในบางท่านบางคนนะ เป็นการตัดงบประมาณอะไรบางอย่างในบริษัท เพื่อเป็นการพยุงบริษัทเอาไว้นะคะ สู้ๆนะสิงห์นะ อ่ะ การเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ10 ดาบเนี่ย The Hermit อีกบางท่านคุยกับชาวราศีกัน เอ้ย ไม่ใช่ราศีกันเงาเอาไว้อันนี้การเงิน10 ดาบแล้วก็ The Hermit มันชัดเจนมากเลยว่าคุณ ก่อนหน้านี้การเงินของคุณเนี่ยมันไปได้อย่างเรื่อยๆ ราบเรียบ แต่ว่าคุณเกิดไปเจอเหตุการณ์ after shock อะไรบางอย่างหรือเปล่าในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน รายจ่ายที่เข้ามาแบบ ก้อนใหญ่ตุ้มทำให้คุณมีเงินที่จะหมุนไม่ทัน ไพ่บอกว่าการเงินจะดีขึ้นหรือเปล่า ก็ดีขึ้นอยู่นะ ดีขึ้นอยู่บ้างค่ะ แต่ประมาณว่ามีเงินมาใช้หนี้ใช้สิน มีเงินมาจับจ่ายใช้สอยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้มีเงินเก็บนะคะ หรืออาจจะแบบว่าไม่ได้มีเงินใช้สุรุ่ยสุร่ายเท่าไหร่นะ ไม่ได้มีเงินใช้ของ ไม่มีเงินที่จะซื้อของใช้ในสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือปรนเปรอตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่าย แต่ว่าก็มีกินมีใช้แหละนะ อ่ะ ทีนี้มาดูคนโสดชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ อ๋อ The Emperor อาจจะได้คุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะ เป็นออนไลน์ นะคะ หรือว่าหัวหน้าของคุณหรือคนที่เป็นอาวุโสกับคุณรุ่นพี่หรืออะไรเงี้ย จะเป็นรักทางออนไลน์มาคุยกับคุณ เนี่ย แต่ก็ระวัง อยู่ๆคุณเขาเข้ามาจีบคุณอ่ะ แต่อยู่ๆคุณไปรู้ว่าเขามีภรรยาหรือมีสามีอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วก็ต้องระวัง นะคะ แต่มีเกณฑ์ที่เป็นคนเนี้ยเป็นคนที่คุณแอบชอบมานานแล้ว แต่อยู่ๆเขาจะมาชอบคุณรู้สึกดีกับคุณ ก็ต้องดูให้ดี ดูให้ดี ระวังหัวใจตัวเองให้ดีนะคะ อ่ะ ต่อค่ะ ต่อกันเลย มาดูสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ สถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ สี่เหรียญ มันชัดเจนมากเลยสี่เหรียญว่าคุณจะต้องรักตัวเองให้มากๆกับความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะ มันยังไม่มีอะไรที่ลงตัว คุณต้องใช้เหตุและผลกับเขาไปก่อน ไพ่บอกแบบนี้เลย นะคะ เขาเองก็รักตัวเองอยู่ ฉะนั้นเราก็ต้องรักตัวเองไม่เป็นการที่ไม่ผิดกับการที่เรา มีพื้นฐานการรักตัวเองบนที่ตั้งของความสัมพันธ์นี้ก่อน เขาให้อะไรเรามาเราก็ให้เขากลับ เขาให้ความจริงใจความชัดเจนก็ให้มา แล้วก็ให้กลับประมาณนี้ ความสัมพันธ์มันต้องเป็นการความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมนะคะ มันก็มีเกณฑ์ที่ตัวคุณอาจจะมีใครเข้ามาใหม่ๆนะคะ แล้วก็ต่างคนเหมือนต่างกักกันอ่ะเขาก็กักคุณเอาไว้ คุณก็กักเขาเอาไว้นะคะไพ่แนะนำเรื่องการอย่าไปเล่นเกมกับใครด้วยนะคะคบกับใครก็ต้องเคลียร์ไปเป็นบางคนเป็นคนๆไปบอกให้อีกคนรับรู้ว่ายังคุยกับคนนี้ยังคุยกับคนนั้น ยังมีใครอยู่หรืออะไรเงี้ย นะคะ อ่ะสถานะของคนมีคู่ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ Judgment สามไม้ ใครทะเลาะกันงอนกันเนี่ยหนีออกจากบ้านเนาะเดี๋ยวก็กลับมานะคะ ถ้างอนกันโกรธกันหายไปเดี๋ยวก็กลับมา มีการติดต่อสื่อสารกันทางออนไลน์กลับมานะคะ ถ้าใครมีแฟนอยู่ไกลต่างแดนหายเขาหายไปเดี๋ยวเขากลับมา นะคะ ระวังปัญหาเก่าอ่ะ ที่เคยทะเลาะกันเอาไว้จะกลับมาเป็นปัญหาอีกไพ่บอกแบบนี้ นะคะ ก็ โอเค ประมาณนี้นะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะ โชคดีนะ สวัสดีค่ะ